สวัสดีครับพี่น้องขามาเบิงดิ
มีปะ
สองยายหาอันหยัง
สับไปยังมาทางนี้มาทางนี้อ๋อมาทางนี้ หาย
โอ้ยบ่หยุดบ่อยู่
อยากได้
เอ้ย
มานี่มานี่มานี่
ดูนะคะ
สับไปตรงนึงมันหันขึ้นได้อยู่บ่ดูดิมาดู
ตามเข้าหลังสวน <laughs>
มีมันมียังใหญ่ๆมาดูนี่ กูสับไปเวลา
โอ้มันสิมุดเข้าไหวบ่
อ้าวก็มีคนเอาไปอยู่ไปอยู่หรอกใหญ่
ก่อใหญ่ก่อใหญ่จังก่อใหญ่ละ
ใหญ่นะให้เขามาไปรอบหนึ่งมันก็อยู่มันบ่ตายยายจ้ะ
แม่นบ่
มันก็มาไปบางคนนึงนี่นะ
หาหน่อไม้แกงยาย
อยากจะนอยาวใหญ่โอ้ยอยากจะนอยาวสุดมาปะ
โอ้ยสูงสูงแล้วบ่ไหวแล้วเนาะ
อยาก
อันนี้เออหน่อไม้อย่างหน่อไม้หกบ่
เออ
โอ้โห มือว่าว่า
มีการมาหาหน่อไม้ <laughs> ให้ให้น้ามาช่วยค้นนำ
โอ้ยเขาสับออกไปบางนึงนี่ใหญ่
เนี่ยเนี่ยเอาบ้องนี่ก็บ้องบ้องไงน่ะ
โดนห้อย
ได้บทดักคันที่เอาสับเอา
เสียไปให้อย่างสูงขนาดนั้นน่ะ
มันดึงได้บ่
เป็นไงบ้าโอ้
โอ้อยากได้หน่อไม้บ้า
ยนี่อะไร
นอใหญ่บักใจเลย
ลูกเหรอ
นอนเนี้ยมันกำลังทำได้อยู่มันหักออกเกาะลงได้
เอาเครื่องเนี่ยคู่อ่ะ
ไว้
ปะโท
งูก็อืม
นอใดโอ้มันเป็นกอไผ่แล้ว
น่ะ
เอากัน
มาเขาเอากันอะบ้องอ่ะงูก็
อุ้ยโง่ซะ ว่าลูกสาวบอยเลยซะ โอ้ย
เอามามามาเบิ่งกันแล้ว
ได้ปะล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวกูเบิ่งกับมึงกัน
ได้จักนอยัง
โอ้เบิ่งดูหน่อไม้ขึ้นลำปานนั้นเพิ่นก็สิเอาวะซะ
อ้าวบ้องกัน
เออยายเนี่ยได้แล้วไปข้ออ่ะ
งูมาไทยห้องอยู่ว่ากู
โอ้โห
อยากให้มาทายเอาจ่านอกกับบาทเอาเดียว
เพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
มามาบ้า
นานนึก
หน่อไม้บ้าหน่อไม้ดอง
นานนึกกันโอ้ยหน่อไม้ก่อนนี้มีนอนเนี่ยนะ ลำนี้มีนอนเนี่ยนะยาย
มี นอนยัง
นอนรถด่วน
อุ้ย
แม่มันยังฟันได้ยัง
อืมก็คือก็ง่ายคือก็คือไง
มันที่ได้กินปะล่ะ
จากบูมั้ง
เนี่ยนอนรถด่วนขึ้นได้นะ
เอาเอาเบิ่งสั่งใดจังว่าเป็นนอนรถด่วน
เอากระบเรื่องจ่ายมันตัว
ก็มันเกาะจ้วมาบอกเนาะ
เบิ่งไปมันเงี้ยนบดหรอ
มาก็กูบอกว่าก็กูบอกมาหาเอาลองลองเอาอาจารย์พูดก็
อือหือเบิ่ง <laughs>
อ๋อมันก็พูดกับมากู มันก็งงข้างกับพวกข้าง
โอ้มันยาวเรียวหมดแล้วหน่อไม้นะคะอันนี้หน่อไม้หกเนาะ
อ๋อมามาว่ากันเหรอ
นู่น
มามาหก
ลำจนเลียวหมดแล้วสิโอ้โอ้เพิ่นสิเอานอหันตีนอตำหันตี
งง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 
นะ โอ้
ว้าวดูมาตั้งตั้งก็มาปุ่มมันเอา
นอนนต่ำอยู่
แม่ไปหาเจ้าดวงนี้อยู่ไหม
ไป
นอเดียวก็พอแล้วว่า
เจ้าค่อยมาเกาะน้ำไม้แล้วก็เนื้อ
เออ
เออ
เจอจอบ <laughs> คักไหล
เจอให้จอบหลุด
เอา
จอบหลุด
มันคือก็ห้องมือกู
แม่กูอยาก
อ๋อ
ก่อนน้ำไม้สบ
ไอ้จอบหลุดทางไหนอีต่างหาก เงินบ่สิเอาเจ้าสิเอานอใด
โนยาวเนี่ย
อ่านอฟ้า
นะของนอกก็มึงแหงอ่ะ
โอ้โนเดี๋ยวมีแหง
บอกเงาว่าอึกเงา แล้วมาบอกกระปุกนะเออ เออบอกกระปุกน้อยอย่าง
โอ้แล้วสิเอาสั่งใด
จอบมันหักจะเด็กเดี๋ยวก็ไปเอาจอบออกก่อน
ทีนี้มัน น่ะแล้วทีนี้
น่ะตั้งตั้งน่ะเธอบอกน่ะ
นั่นเนี่ยแล้วทีทีนี้ถ้ามันหักแล้วมันอยู่กลางจอ
โอ้ย
โอ้ยหอยหักไหมเกาะโอ้ย
โอ้ ยจอบกูตกไปข้างกอบนี่
อันนี้ปีน แล้วแล้วสิเข้าไปเอานอได้สั่งใดถ้ามันหลุดแล้วอ่ะ
โอ้ยเอาได้อยู่เดี๋ยวเอาให้เบิ้งดอก
โอ้ยโสดเขา
คนในป่านะ
น่ะมึงบอกแค่มึงคือก็เดิน
อุ้ย ลูกคุณยาย
มันเคยเข้าป่าเนาะ
แกก็มาอันคือประดับของลูกก็คือ
โอ้ดูกอมันแม่แม่อันเป็นสาวน้อยๆค่อยได้หาหน่อไม้โอ้หาโจเลยเฮ้ย เออตาดี
ขาวเขียว
โอ้โหลูกสาว โดนโดนแม่ดาว
ขาวแม่ดางู
งูจังหาหน่อไม้บ่เจอ
อ่าไปปอกไปคือกันไปมามาไปงงเข้ามา
มีคนมาเอาอยู่โอ้สองท่านยังไม่ได้ดูมั้งนะ
เอา อันไปตกก็บ่ได้กินเนาะโอ้ยุงนะ
โอ้ขึ้นยาวไปหมด อยู่ขนาด อยากอาบน้ำได้อย่างเดียว
คักโผเบิ่งเด้อคนขยันหาหน่อไม้ดอง
เอามาหาโกขายเนาะ
ลูกสาวเอาไปบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เอานี่บ้า
โอ้ย
เอาเครื่องเอาเครื่องไปข้างล่างมึง
อยากให้หน้าเด็กยี่ก้อนเอาลำจ้าอยู่
ทรหดอดทน
ไก่ได้อาบน้ำแล้วล่ะ
สองยายลื้อหน่อไม้
ใครก็ยักได้ก็ให้มาเอาเนาะ ห่วงเขาอย่างไรยักวางก่ออยู่ว่ะ แม่นบ่จ๋า
อืม ผู้ใดอยากไม้ก็มาตัดนะ
เอออยากได้ก็ไม้ก็มาตัดเอา
เออสิลื้อ
แต่ถอนตัดไปทิ้งแล้ว มันบ่ตาย มาไปบดก่อนเนี้ย
บ่
มันก็เกิดอีก เดี๋ยวหนูสิ้นไม้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวสิ้นหลุดลงจอ
จุงกางเกงขาสั้นไปไหนอยู่
ว่า เดี๋ยวสิ้นหลุดลงจอเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ลุงวะ
เอ้ย
โอ้ยมากรอบว่าทันเนี่ยนะ
อืม
มันมีเวลาเดี๋ยวนี้มันเลยยาวหมดอย่าง
อู้ยุงลายเนอะยุงน้อยลายจัง
นี่ไหนเว้ย
อือปลาหน่อไม้
เกาะอยู่
หอบเนาะ
หอบอยู่นะ
ดูนะหน่อไม้หน่อบนนะคะจะลงมาได้ยังไง
หอบอยู่กันเนาะ เออได้มันลงได้เลย
อ่าจะความสามารถของยายไหม
นี่น่ะ
ใจผู้เฒ่าเด้องานนี้
โอ้ยไปเกาะนู่น มีไหมยาย ก่อพวะ เห็นมันขึ้นอยู่ นี่นะมันอี ลงบ่ได้อะ
เออ
มันอีติดนะรู้จักปะ
เออฮะ
เนี่ยอีติดตรงเนี้ย
สูงริบเลยเฮ้ยสูงปานนั้นยังสิเอาอยู่อ่ะ
โอ้ สูงกว่านี้ก็จะว่าได้เลยจ้ะ มันหันอยู่ได้นะ
มันอ่อน
มันตันอยู่ได้นะ
แม่นบ่
อืม
โอ้โห กินแบบโหด กินยอดหน่อไม้โอ้ย มันมาตัดโอ้หักหัก
ใครจะให้มัน
เออ ทีเนี้ย
ว้าย
บอกเอามันแล้วจะเทศหลังใดทีเนี้ยจอบขาแล้ว
มันเอาอยากน้องเนี่ย้
เอ
สงสัยจะขึ้นถ้าขึ้นแย่พุ่นไปพุ่น
ย เอาจนได้
โอเคปะล่ะ
โอเค ได้แล้ว
ไปถ่ายรูปเอาไปไม่ต้องโอย
โอ้
นอนนี่ละก็ไปไหวไหมอะ
ย เนื่น
นู่นเอาไปทั้งหมดไอ้ตรงหนักนาว
กิน บ่ใช่กินเด้อยอดหน่อไม้เลยเด้อนี่เด้อ
เอาเสียง
โอ้โห
หาดูทางนี้ดูมีขึ้นอีกว่าขำเนี่ย ดูว่า
สับหน่อไม้ช่วยแม่นะคะ
ยังล่างเหรอมันขายเนี่ย
อุ้ยยุงเด้อยายไปไว้ยุงน้อยเต็มเลย หูหัว ยุงลายเลยเนี่ย โอ้ย ปอกหน่อไม้หน่อไม้หกหน่อบักไง เอามาเลี้ยงยุงลาย อือฮึ คักบ่ ยังอ่อนอยู่เด้ละหน่อใหญ่โอ้โหยุง ยายนั่งเสยแล้วยุงกัดบ่ฮู้เมีย
ผลไม้เก็บไฟแล้วนี่
โอ้โห หน่อไม้ที่ยาวแล้วเอาเป็นบ้องมันนะฮะ <laughs> เล่นซอยหน่อไม้ป่ายด้วยนะ
โอ้ไปหัวหักกินกินก็กิน
ดู ดูเนาะ
กินก็แล้วไป
โอ้โห แหงดีขนาด
ยังดีอยู่ใช่ไหม โอ้ยบางฟันไม่ไม่เดี๋ยวโอ้ยกินยังไงเดี๋ยวจ๋าเอาไปกันห้ากันนี่เห็นแต่ไม่เห็นแต่ผู้ใดเข้ามาก็เห็นน้องก็ฆ่าเนี่ย
แม่นวะ <laughs> ไปทำหน่อไม้บ้านะคะ
เออนาก็ทำทำไมบ้างน่ะพ่อกิน
แกงคั่วหมูคั่วไก่
อยากกินก็กิน ว่าให้ฝรั่งกิน
อืม
กินหมดนะคิด
เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน
ขึ้นน้องใหญ่มันนะบ่ใหญ่มันขึ้นแต่หุ่นนะบ่
อืม
เดี๋ยวสำลักก่อนเข้าไปหาหมอก่อน ไปเอาร่านอีกสำลักจากวันก่อน
ฝนตกไปปล่อยๆนะคะพี่น้องค่ะวันนี้
เอาไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ดินะ
อืมโดนหอยเสาะ
น้ำไม้เออน้องบักใหญ่บักใหญ่เป็นสิบน้องวะ
อ่ะแล้วมาเข้าทางไหนบ่ฮู้เมียว่าเขามาเอา
ก็หาให้เหรอ
เข้าทางไหนก็สร้างบ่เห็นก็บ้านที่เขาบ่อยู่
เออบ่
เขาเอาเมื่อวานก่อนนี่นะแต่เราก็อยู่หน้าบ้านดิล่ะ
เนาะ
เขาก็มาฟันเอากัน
อืม
ก็แล้วแต่ก็บ่ห่วงดอกให้เขาเอา
อ่ะกับบ่ดงเออดงถามเลย
บ่
บ่
ของในส่วนนี้แล้วจะให้กิน
เนาะกินอยู่นำกันนะคะ บรรยากาศอย่างนี้แหละตามบ้านเรา
เขาเคยกินฝนปล่อยๆเห็นบอกว่าเอาลงนะธรรมดานะอย่าบอกให้มันยาวเลยนะนะจะเอาลงบนเลย
อือฮึ โอ้เราไหลเลยนะน่ะเนาะนอใหญ่เราเรา
เออบ่เอาลงไงบ่มีเวลามาเอาลงกอลงถ้าบ่ทำก็กอทิ่มสินะ
อือฮะ อืมอืม เพราะมันโอ้โห
ก็ขึ้นไปเอา น้ำไม้หุ่นหลังบ้านอีกน้ำไม้หวกก็ทำได้ก็ใหญ่
เราไม่ห่วงนั้นก็ยายทำไป
ทำน้ำไม้หวกก็ดีแซ่บกว่ากันอีก
เออเมียบักชายเอาไปให้ลูกมันก็ เอาไม้ย่าขาวหรือหนูทำทำไมเหลียงจังเลย
นี่
เรื่องนะมันพิเศษน้ำเข้าข้าวดิ
ปอกขึ้นไปพร้อมเรียบร้อยนะคะแถม
ออกอย่างนี้แนะ
มาเอาหน่อไม้เพิ่นก็ยังทิ้งเปียกไว้ให้เพิ่นเก็บอีกเนี่ย
โอ้ยเอาขึ้นไปให้ยัง
แล้วปุ้ยก็เนี่ย
ปุ๋ยดิ
ปุ้ยก็เนี่ยเอ
เออบอกขึ้นไปเคลียร์ดอกนาก็ไม่แต่เอาขึ้นไป
อ
โอ้ยคนขยันคักเนี่ยนะ
มันก็เอาไปหมดแต่น้อมัน เออ
ก็เนี่ย
คลิปนี้มาแอบบอกเนาะ
เอาไปใช้ต้นไม้ก็ไหมเนี่ย
ใจแม่นี่ก็ปุ๋ยพอแหงอะหลังบ้านนี่
ใส่ผู้เฒ่า
หลังบ้านนี่ก็เป็นปุ๋ยแล้วดินบ่ได้ดำได้ไรดินปุ๋ยทั้งนั้นก่อนเนี่ย
หาหน่อไม้ให้กิน เนาะ
อืม ดินนี้ไม่ได้ดัน
เหนื่อยกับยายจ๋าแล้วอีกไม่กี่วันว่าอดสาวยายเอ้ยเดี๋ยวมันก็หนีวะก็
อดเอา
สองเท้าจมกัน
กินดีจะก่อนนะแกงดีจะก่อนนะน้ำไม้กอยกำลังฟันนะมันบ้านเออ
เอ้ย มา เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสี่คนมันอีกสี่หนึ่งเนาะ
สี่คนมันคนละแนว
มันคนละแนวปะ
เจ็บขาดิ
เอ้ย
หนังยองยอก็ได้
อย่างว่าแต่ค่อยเลยก้มไปพันบ่ได้เลยเด้อ
หน้าตรงหนังตุก
นั่งยงเออหัวเข่านี่ลงไปก่อนน่ะ
น้ำไม้ฮันก็ทำได้ก่อนนะน้ำไม้พระ
ยังว่าฝีมือดี
น้ำไม้สัง
ยังว่าเมื่อเช้าตั้งแต่กินข้าวมาหาก็เข้าบ้านเข้าไปหน่อยเดียวมาต่อนี่บ่หยุดบ่อยู่
ก็จังห่าไอ้นาเบลมันถึงหลับ
อืม
มันอาบน้ำให้มันแล้วนะมันนอนนะ
ขยันจริงจริง
บ่ไหวบ่อาบมันก็อยู่บ่ได้มันบ่อยู่ไง
เคยแล้วนะเคยตัวเขาสะอาดสะอง
เออ มันบ่ยอม น้องให้มันจับได้เพราะว่าดูก็มันเน่าเน่าหรือนอดีว่ะ
นั่นไง
ไหน
เห็นนูสั้นๆอยู่จาก
แม่นบ่
เออเห็นอยู่จากมันนอนตายอยู่ตายอยู่ก็
มาดู
คลิปนี้มาตามยายหาหน่อไม้นะคะสองยาย โอ้โหทรหดอดทน ผู้เฒ่าบ้านนี้ขยันสุขภาพแข็งแรงนะคะ